จ่ายไหม นี่ไม่ไม่จ่ายเหรอไม่จ่ายเหรอไม่จ่ายทำไมทำไมทำไมสู้เหรอสู้มาสู้อืมอืมมันทำไมอ่ะ อ้าวอ้าว อย่าไม่อย่าอ้าว ชื่อร้าน ไซบีเรียนฮัสกี้ นี่ไง ไซบีเรียนฮัสกี้เฮ้ย อันอันนี้คือร้านที่แมวจะต้องมา renovate เหรอคะ ฉันจะต้องทำความสะอาดก่อนปะอู้ โอ้โห นี่ไง เฮ้ย มีคนมาแล้ว แล้วไม่เล่นอะไรเลยเหรอ อ่ะ เปิดเครื่องแล้วเปิดยังไงอะเปิดเครื่อง เปิดเครื่องยังไง เปิดเครื่อง เปิดเครื่องคอม เปิดคอม อ้าว ไปแล้ว อ้าวกลับมา มาแล้ว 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 คนนี้ดูน่ากลัวเมลจะเอาเอาอะไรไปสู้เขาถ้าเขาเชิดเงินหนีเมลอะ เฮ้ยไม่ถือถือไปก่อนเลยใช่ป่ะ ถือไปก่อน โอเค ไหน นาย เห็นป่ะ เห็นไม้เบสบอลแล้วป่ะอย่าอย่าเมลยังไม่ได้ทำเมลแค่เอามาขู่เขาเฉยๆท่านพี่ มันก่อนเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ฟาด ฟาด ไอ้นี่ ไอ้นี่ อยาก อยากโดนใช่ไหมไอ้นี่ อุ้ยขอโทษ ขอโทษโทษฟาดผิดคนกลับร้านก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหยิบก่อน จ่ายไหม นี่ไม่ไม่จ่ายเหรอ ไม่จ่ายเหรอ ไม่จ่ายทำไมทำไมทำไมสู้เหรอ สู้ มาสู้อืมอืมมันทำไมอ่ะ อ้าวอ้าว อย่าไม่อย่าอ้าว โอเค เออ เฮ้ อ้าว ฮะ เกมบั๊กเหรอ อ้าว ไม่ save ด้วย save คือนอน เล่นใหม่เลยเหรอ